มงคลสามสิบแปดบทที่สอง อันนี้ก็จะเป็น บทนี้ก็จะมีอยู่ สาม ก็จะมีอยู่อยู่อยู่สามประการ แล้วก็ แล้วจะ แปลให้มันเข้าในบริบทนะ ในบริบทของ ของการที่เราจะทำด้วยกายวาจาใจได้ ทำด้วยกายวาจาใจในชีวิตของเรานี้ได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีคำแปลที่แปลมา ค่อนข้างจะไม่ไม่เรียกว่าไม่ make sense นะภาษาสมัยใหม่ เอ่อ เอ่อมันไม่ make sense ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเอาเอาเอา keyword ก่อนเอาเอาคำเอาคำที่เราเอามาใช้ก่อนอันที่หนึ่งเนี่ยบทที่หนึ่งเนี่ยก็มีอยู่สามประการก็เล่าให้ฟังแล้วว่าอ่าจะมีอเสวนาจะพาลานังใช่ไหมอะไรก็คือเรื่องการคำพูดการแบบคบหากันอะไรเงี้ยอันนี้ก็คืออยู่ในต้องอยู่ใน กายวาจานะ ยังไม่ได้ลึกถึงว่าใจจะคิดยังไงนะ ยัง ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของกายเรื่องวาจา ในบทในบทนี้นะในบทของ มงคลสามสิบแปดบทที่สองเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามประการมี ปฏิรูปเทสวาโสจา บุเบจากกตะบุญญาตา อัตตะสัมมาปณิทีจา เอตมังคลมุตตมังเอตมังก็รู้แล้วว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าหรือว่าอยู่ในบาลีเนี่ยท่านบอกว่านี่คือนี่คือวิธีการ มังคะมังคลมุตตมังนี่คือวิธี คือวิธีที่ทำอ่ะทำแล้วไปสู่ไอ้ กระแสของพระนิพพานเนี่ย เนี่ย คือการกระทำจากที่อินโทรมาแล้วว่าจากการเป็นคนเนี่ยหรือการเป็นคนเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะให้มันมี มีเข้าไปอยู่ในกระแสของมงคลนะ เอาคำว่าปฏิรูปเทสวาโสจาก่อน ปฏิรูป เทสะ คือ ประเทศอ่ะอยู่ในการอยู่ในที่อยู่ สวาโสจาก็คืออยู่เป็นเขาเรียกว่าการที่อยู่แล้วไอ้หลายคนก็จะ อยู่ในคำแปลเนี่ยก็บอกว่าอยู่ในถิ่นนั้นสมควรบ้างอยู่ในถิ่นนั้นปลอดภัยอันเหมาะสมอะไรก็ว่ากันไปนะอยู่ในที่ที่สบายก็ว่าไปนะก็จะเป็นอย่างพระเนี่ยก็เรียกว่าสัพพัญญะไอ้ไอ้ อ่าอะไรอ่า สัมอะไรสัมปยะสัพสัพยะสัพยะเอออย่างพระเนี่ยสัพยะ แต่ว่าถ้าเป็น ของผู้ที่เราจะปฏิบัติธรรมอันที่พูดถึงเนี่ยมันเป็นแข่งคนนะไม่ถึงขนาดการเป็นพระภิกษุแล้วมันเป็นถึงขั้นมนุษย์นะเป็นการอยู่ร่วมกันของหมู่คณะของบุคคลที่เป็นคนนี่แหละนะที่เป็นคนเนี่ยอยู่แบบปฏิรูป ปฏิรู ปฏิรูปเทสวาโสจาเนี่ยไปอยู่อยู่ยังไงก็อยู่ในในที่ปลอดภัยปฏิรูปคือการเป็นอยู่นั่นแหละการเป็นอยู่รูปะนี่คือรูปของเราเนี่ยแหละเทสะคืออยู่วาสะก็คือที่อยู่อ่า แสดงที่อยู่ในประเทศคือคือเราอยู่อย่างปลอดภัย แต่ว่าไอ้ตัวคำว่าปฏิรูปเนี่ยมันจะ มันจะเป็นเหมือนกับการที่เราปฏิรูปอ่ะ อ่าปฏิรูปคือทำให้มันดีขึ้นนะ อันนี้ก็ความหมายของมันถ้าหากว่าจะให้มันใกล้เคียงที่สุดเท่าที่หลวงพ่อคิดได้ก็คือการเลือกนะ คุณควรจะเลือกที่อยู่อันมันเหมาะสมอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ที่ใดก็จะจะเกิดมาแล้วจะต้องอยู่ในที่นั่นอย่างเงี้ย คือความหมายว่า เราเราเราเกิดมาเราต้องอยู่ในที่มันเหมาะสมนั้นคุณเราถึงจะหยุดเป็นมงคลสามสิบแปดเนี่ยอันนี้นะคือ คือความมันไม่ make sense กับว่าเราจะมาทำด้วยกายวาจาใจด้วยยังไงเมื่อคุณต้องอาศัยกรรมว่าคุณจะต้องมาเกิดเนี่ยเกิดในที่ที่ เกิดในที่ที่เหมาะสมอ่ะอันนี้ความหมายของที่เขาแปลมาการที่คุณอยู่ในที่เหมาะสมนะ แต่จริงๆเขาว่าปฏิรูเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราเราอยู่มาตั้งตอนเกิดมาอยู่ได้ อยู่ที่ไหนแล้วก็เราต้องอยู่ที่นั่นเอ่อแต่ว่าที่นั่นเนี่ยมันต้องเป็นที่เหมาะสมนะคือเกิดมามันเลือกไม่ได้เลยอ่ะ เราไม่มีใครเลือกเกิดได้มั่งไม่มีคนเลือกเกิดได้แต่เราสามารถจะเลือกที่จะไปอยู่ได้ว่าพอเราเกิดขึ้นมาเราอาจจะมี อ่าครอบครัวหรือมีไอ้ กำลังเพียงพอที่จะเปลี่ยนที่อยู่เอออันนี้อาจจะไม่เหมาะสมนะอ่ามีประเทศนี้มีแต่สงครามเดี๋ยวสักหน่อยก็มีการฆ่ากันมีการอะไร คือ มันไม่สามารถอยู่ได้อย่างสงบสุขได้แล้วก็เลือกที่อยู่ใหม่ที่มันมีความเหมาะสมมีความปลอดภัย เอ่อ สามารถที่จะ สามารถที่จะเอ่อปฏิบัติตนอย่างเอ่อที่ต่อต่อไปก็คือให้มันอยู่เหมาะที่จะสามารถ สามารถที่จะทำบุญหรือว่าสามารถที่จะปฏิบัติพรหมจรรย์อะไรเนี่ยได้นะครับว่ามีอาหารการกินที่ดีคือมีปัจจัยสี่มีความปลอดภัยอ่ะนี่ แล้วก็มีการปฏิบัติพรหมจรรย์ได้อะไรประมาณอย่างนั้นนะถ้าพูดถึงอะไรเนี่ยแต่ว่าคำว่าปฏิรูปปฏิรูปปะเนี่ยคือจะเน้นคำว่าที่มันหลวงพ่อคิดว่ามัน มันเป็นตัวที่ใกล้ที่สุดก็คือเลือก ให้เลือกที่อยู่อ่าปฏิรูปอ่าเลือกที่อยู่ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือความหมายโดยโดยในที่มันจะไปสอดคล้องกับว่า เราจะทำด้วยกายวาจาใจเราได้ได้เอ่อกายวาจาเราได้ยังไงเราต้องทำเราต้องอยู่เราจะต้องสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ไม่ใช่เกิดมาแล้วเอ่ออยู่ในที่ที่เหมาะสมนะที่คุณถึงจะ คุณถึงจะเอ่อมี อะไรว่ามีแสงทองแห่งนิพพานได้เนี่ยอันนี้มันก็ไม่เมกเสียนเกิดมาอยู่ที่ไหนแล้วใครไป เลือกเกิดได้แหละมันเกิดไม่ได้อันนี้อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะ เข้ามาไอ้ประการที่สองกันเนี่ยประการที่สองไอ้มงคลสามสิบแปดบทที่สองคือ บุพเพจะกตะบุญญาตา นี่ก็แปลกันออกมาว่าเคยทำบุญมาก่อนอย่างเงี้ยนะ เป็นคนเคยมีการ ซึ่งมันไม่เมกเซนว่าไอ้ใครจะไปทำบุญน่ะมันมันจะไป รู้จากการทำบุญ หรือว่าคนจะใครจะไปก่อนหน้านั้นนะใครจะไปเรายังไม่รู้จักธรรมะพระพุทธเจ้าเลยหรือว่าอาจจะอย่าไปอาศัยบุญก่อนนะมันไม่เมกเซนกับการที่จะมาเป็นการกระทำเราต้อง คือถ้าหากว่าเราเรามุ่งที่จะกระทำเพื่อจะไปสู่นิพพาน คุณจะไปเอาบุญเก่าเลยมันไม่ใช่ซึ่งไปดูในบาลีแล้วบาลีเขาไม่ใช่คำว่าบุญนะเขาใช้เขาใช้คำว่าไอ้ ปายะเนี่ยปุญปุญปุญญาเนี่ยไม่ใช่ยอไม่ใช่เป็นยอหญิงเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่นอนเนนไอ้นอนเนนอ่ะเป็นมาจากคำว่าปณะซึ่งแปลว่าบุญอ่ะโอเคคือแปลว่ามีเกิดสิ่งที่นี้ขึ้นมาเป็นความต่อเนื่องก็ว่าไปแต่ว่าคำว่าปายะเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นปัญญาน่ะ มันเป็นการรู้จักทั้งหลวงพ่อที่เลือกคำมาใช้เพื่อจะอธิบายอันนี้ก็คือว่ารู้จัก เป็นผู้อ่าเป็นผู้ทำให้ก่อน เหมือนกับเป็นบุพเขาเรียกว่าบุพการีคือผู้ที่ให้ก่อน บุพการีนี่คือพ่อแม่อย่างพ่อแม่เนี่ยผู้กระทำให้เราก่อนอย่างเงี้ย ผู้กระทำให้เราก่อนเนี่ยคือคือพ่อแม่ของเราเนี่ยกระทำให้เราโดยโดยหน้าที่โดยอะไรของเขาแล้วแต่ละโดยสัญชาตญาณอะไรก็ว่าไปแหละแต่ว่า เขาเน่ะเป็นคนทำให้ก่อนเลี้ยงเลี้ยงดูเรามาก่อนเราเกิดมาเรายังทำอะไรไม่เป็นเราต้องอาศัยนมอาศัยอาหารอะไรที่อยู่อาศัยเขาเลี้ยงดูอะนะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราจะ เป็นผู้ที่ คือพ่อแม่ของเราเนี่ยนะเขาเป็นเขาเป็นผู้ที่ให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน นี่คือที่ concept ที่หลวงพ่อเอามาแปลให้ใหม่ว่า มันเป็นการรู้จักที่จะ ที่จะเป็นผู้กระทำให้ก่อน เหมือนกับพ่อแม่เราที่เป็น ผู้อุปการผู้อุปการะเราหรือว่าผู้อุปการีเราเนี่ย เขาต้องให้ก่อนเราเนี่ยเหมือนกับพอเรา รู้จักความหรือรู้จักคำสอนพระพุทธเจ้าหรือว่าสามารถจะมี กำลังเพียงพอแล้วเราจะควรที่จะเป็นผู้รู้จัก กระทำให้ก่อนเป็นผู้กระทำให้ก่อนนี่คือคำว่าบุพเพจากกตบุญญาตา ที่มัน เมคเซนส์กับการที่จะ กระทำไม่ใช่ไปรอบุญเก่าไอ้นี่ไอ้ เคยทำบุญมาก่อนอะไรเงี้ยมันแปลอย่างนี้มันไม่ได้ แล้วคุณจะไป กลับไปทำบุญมาก่อนได้ยังไงนะมันไม่ make sense ในการที่จะทำให้มันเกิดแสงทองหรือว่าเกิดมรรคหรือว่าเป็นวิธีที่จะกระทำเนี่ยนะ <laughs> อันนี้อาจจะ สวนทางกับท่านที่คำแปลบาลีอะไรกันมาก็ก็ช่างเขาเนี่ยนั่นแหละเขาจะมา ว่าก็ช่างเพราะว่ามันมันไม่เป็นเรื่องของ คือมันเป็นเรื่องของไอ้ เซนส์ที่เราจะทำไปเพื่อที่จะให้มันเกิดนิพพานในชาตินี้ นะ มันไม่ใช่เกิดการไม่ไม่เพื่อไม่ให้เพื่อให้เราเนี่ยทำแล้วมันจะเกิดแสงทองแห่งนิพพานขึ้นมา อันนี้อันนี้ประเด็นสำคัญนะอันเนี้ยที่หลวงพ่ออยากจะเอ่อบรรเล่าให้ฟังนะสำหรับผู้ที่ ฟังมงคลสามสิบแปดประการฟังการแปลการอะไรมาเยอะแยะนะแต่ว่าหลวงพ่อเอาไปทำดูแล้วมันมันต้องไม่มันไม่ได้เป็นแนวเนี้ยมันจะต้องเป็นไอ้ที่ว่าเนี่ยก็คือว่าเราต้องรู้จักเป็นผู้ให้ก่อนรู้จักเป็นเป็นผู้ที่จะทำให้ก่อน เนี่ยไม่ใช่รอเขาให้มาแล้วเราถึงจะไปทำไปตอบ บุญแทนคุณเขาเลยเหมือนกับพ่อแม่เราควรจะทำเป็นตัวเป็นพ่อแม่ว่ากันเถอะเออความหมายหลวงพ่ออยากจะขอย้ำเป็นอย่างนี้นะอ่ะอันนี้ก็คือ ตัวที่เป็นตัวที่สองซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมาก สำหรับ อี พี ทั้ง อี พี ทั้งหมดเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละสำคัญที่สุดเพราะว่ามีคำแปลที่แปล แบบเดียวกันหมดเลยทั้งทุกสำนักเลยแต่ว่าของหลวงพ่อเนี่ยเพราะว่าไอ้อันเนี้ยมันมันไม่เสียนอ่ะที่ไปบุญบุญก่อนรู้เอาบุญก่อนมาทำอะไรไม่ใช่มันจะต้องรู้จักเป็นการทำให้ก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่คำว่าบุญมันเป็นคำว่าอ่าปยะแปลว่าปัญญาแปลว่าการรู้การรู้จักอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือคำแปลนะอันนี้คือ ความเห็นของหลวงพ่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ลองทำดูแล้วก็ การที่จะเข้าสู่ตรงนั้นได้ก็คือต้องทำอย่างเงี้ยนะครับเป็นที่แปลนะ ต่อไป อัตตะอัตตะสัมมาปณีทิจะนะ อันนี้ก็คือถ้าแปล เขาก็แปลไว้ไอ้ตั้งตนไม่ชอบนี่แหละนะคือการอยู่อย่างเสมอต้นเสมอปลายอัตตานี่คือเราสัมมาคือทำตัวเป็นกลางแล้วก็ปณิปณิปณิที่นี่คือ คือให้มัน ปณิปนะเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นเอ่อ เอ่อให้อยู่อย่าง อย่างเป็นกลางให้มันมีความสุขให้มันอยู่เอ่อเสมอต้นเสมอปลายประมาณอย่างนั้นนะ <laughs> คือการทำทำตัวให้มันเสมอต้นเสมอปลายเรียกว่าการมีอาชีพที่มัน เอ่อการรักษาเลี้ยงดูด้วยความมั่นคงของชีวิตอะไรประมาณนี้อัตตสัมมาปฏิการปฏิบัติตัวอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งอันนี้มันก็คำว่าตั้งตนไม่ชอบเนี่ย มันก็จะใกล้เคียงกับความความหมายของอันนี้มากที่สุด แต่ว่ามันไม่ได้ตรงทีโดยทีเดียวหรอกนะแต่ว่าก็ขอให้ว่าเข้าใจว่ามันเป็นการเอ่อ ทำแบบเสมอต้นเสมอปลายอยู่ ไม่ใช่อยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นอยู่ไปด้วยความที่เราตั้งใจในการทำอาชีพก็จะให้เจริญก้าวหน้าขึ้นก็เจริญก้าวหน้าขึ้นไปตามสมควรไม่ใช่ไปเอาของคนอื่นแล้วไปไปโกงคดโกงของคนอื่นมาอะไรเงี้ยก็เรียกว่าการสัมมาอาชีโวก็ได้หรือว่าการตั้งตนการตั้งตนไม่ชอบนี่ก็ไม่ใช่ว่าเราเพียงแต่ อยู่เฉยๆใครมีอาชีพอะไรใครเป็นคนมีอาชีพเป็นครูก็ทำหน้าที่ ครู คืออยู่ในอาชีพอาชีพของแต่ละคนที่ที่ทำมาหากินเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าไป ไปหลอกลวงอะไรเขาแล้วก็มี เอ่อความซื่อสัตย์ความสุจริตอะไรพวกเนี้ยมันมันรวมกันอยู่ที่ว่าตั้งตนไว้ชอบนี่ก็ก็โอเค แต่ว่าความหมายมันลึกซึ้งมากไอไออัตตสัมมาปณิธิจาที่ว่าเนี่ยมันมันเป็น มันเป็นตัวที่เอ่อ ค่อนข้างจะให้คำจำกัดความค่อนข้างยาก แต่ว่าถือว่าเป็นการอยู่อย่าง เอ่ออยู่ในสังคมได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายรู้จักภาระหน้าที่รู้จักอาชีพรู้จักการทำงานไม่ใช่ไปเอ่อเอาทรัพย์ของคนอื่นอยู่ในเป็นคนที่อยู่ในศีลแต่ว่าไม่ถึงขั้นว่าจะต้องมาบวชเป็นพระนะก็อยู่ ด้วยสัมมาอาชีโวอ่าเป็นค่าเป็นก็เรียกว่าเป็นอาชีพที่ คือเขาไม่ไม่หลอกลวงไม่หลอกลวงเลี้ยงชีพนะ ถ้าพูดเป็นภาษาพระนั่นเลยอ่าอันนี้คือ มงคลสามสิบแปดประการไอ้บทที่สองเนี่ยซึ่งจะมีอยู่ ซึ่งมีอยู่สามสามประการ อ่าอันที่หนึ่งก็มีอยู่สามประการแล้วอันที่สองก็จะมีอีกสามประการนะซึ่งบางบทก็จะมีหลายประการกว่านั้นอย่างหลวงพ่อก็จะ ทำเป็น อี พี อี พี ไป ซึ่ง อี พี นี้จะมาขอ เน้นย้ำว่า อันที่หนึ่งก็คือตัวที่สำคัญก็คือเราควรจะเลือกในถิ่นที่ เหมาะที่จะสามารถปฏิบัติธรรมได้ ไม่ใช่ว่าเกิดอยู่ที่ไหนแล้วก็จะแบบเราเกิดมาอยู่ที่ไหนแล้วก็จะอยู่ที่นั่นมันต้องต้องเกิดมาอยู่ในที่เหมาะยังไม่ใช่อย่างนั้นต้องเกิดเกิดขึ้นมาแล้วปุ๊บเราสามารถที่จะพอที่จะเลือกที่อยู่ได้แล้วให้ไปเลือกสถานที่อยู่ที่มันสามารถจะปฏิบัติธรรมได้หรือว่าเรา เราสามารถจะประพฤติพรหมจรรย์ได้อันที่หนึ่ง เป็นลักษณะอย่างนี้นะ อันที่สองก็คือ บุพเพจักตาบุญญาตาไม่มันไม่ได้ควรที่จะไปแปลว่าเราอาศัยบุญเก่าเพราะเราไม่สามารถจะไปแก้ไขมันได้ไอ้บุญเก่าเนี่ย เรา บุพเพกตะบุญญาตาเนี่ยมันควรจะแปลว่ารู้จักการทำให้ทำให้คนอื่นก่อน รู้จักการทำให้คนอื่นก่อนอย่างเงี้ยนะนี่คือความหมายที่ ที่อยากจะให้คือรู้จักเป็นผู้ให้ให้ก่อนหรือกระทำให้คนอื่นก่อน เนี่ยเหมือนกับพ่อแม่เราที่เป็นผู้มี บุพการีบุพการเป็นผู้อุปการะเราเนี่ยมาก่อนเนี่ยคือเราเราควรเป็นให้ให้คนอื่นก่อนลักษณะนี้นะ ส่วนตัวที่สามคืออัตตาสัมมาปณิธิจาเนี่ยก็คือ เอ่อการตั้งตนไม่ชอบนั่นแหละนะหรือว่าการทำมาหากินหรือว่า เอ่อการอยู่ร่วมกันในสังคมในบทบาทในหน้าที่ในอะไรของเราเนี่ย ที่เราอยู่อย่างเสมอต้นเสมอปลายด้วยอำนาจและด้วยความรู้เอ่อด้วยความเป็นอยู่ของเรานะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะไม่ใช่ว่าอยู่เฉย